หยุดเช็คมือถือแล้วหันมาเช็คใจตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันนางสาว Siriyakorn Chokla ค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาการจัดการปกครองและกิจการสาธารณะค่ะ ก่อนอื่นขอถามสักนิด คุณเช็คมือถือครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วคุณเช็คใจตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คำถามนี้อาจฟังดูง่าย แต่คำตอบทำให้เราสะอื้นนิดๆเลยนะคะ ทุกวันนี้เรามีมือถือติดตัวแทบตลอดเวลา เฉลี่ยวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง บางครั้งเลื่อนหน้าจอจนลืมกินข้าว หรืออาจรู้สึกเครียดเพราะโพสต์จากคนอื่น เราเชื่อมต่อกับคนทั้งโลก แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น เพราะการเปรียบเทียบตัวเองกับภาพสวยๆในโซเชียล ทำให้ใจเราแบกรับกับความกดดันโดยไม่รู้ตัว ความเครียด ความเหงา หรือแม้แต่ภาวะซึมเศร้า บางครั้งก็เกิดจากโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ ไม่มีใครเห็นว่าเบื้องหลังรอยยิ้มในโพสต์ เราอาจกำลังร้องไห้อยู่ก็ได้ ความเงียบในใจบางทีก็หนักกว่าความวุ่นวายในมือถือเสียอีก แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เริ่มจากเรื่องง่ายๆเลยค่ะ หนึ่งนะคะก็คือการจำกัดการใช้โทรศัพท์มือถือ โดยเฉพาะเวลาก่อนนอน สองนะคะก็คือการลอง digital detox อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งวัน สามนะคะก็คือการกลับมาคุยกับคนรอบข้าง แล้วก็การให้เวลากับตัวเองค่ะ สี่นะคะก็คือการใช้แอปดูแลสุขภาพจิต เช่น Calm หรือ Insight Timer และอย่าลืมจดบันทึกความรู้สึก รวมถึงสิ่งเล็กๆที่เราขอบคุณในแต่ละวัน จำไว้นะคะ มือถือแบตหมดยังชาร์จได้ แต่ใจหมดไฟต้องรีบดูแลก่อนจะสายเกินไป วันนี้ลองหยุดเช็คมือถือสักนิด แล้วหันมาเช็คใจตัวเองดูค่ะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ